เดชนวัฒน์สวัสดีครับ ครับผมกับสภาพอากาศวันนี้ฝนตกนะครับ เดือนกรกฎาคมช่วงหน้าฝนพอดีนะครับผม ก็ ช่วงนี้นะครับผมก็ ออเดอร์เงียบมากนะครับสถานการณ์ ทั่วประเทศนะครับ เงียบมากเพราะว่ามีเหตุการณ์ในโซเชียลนะครับทำให้ประชาชน ทำให้ลูกค้านะครับ ไม่สั่งของในไรเดอร์ไม่สั่งของในแอป foodpanda เปลี่ยนไปสั่งแอปค่ายอื่นนะครับ ครับปัจจุบันนี้ผมอยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับผม สถานการณ์ที่ตอนนี้ก็เงียบมากครับประชาชน ตามบ้านเขาไม่ค่อยสั่งนะครับเขาจะไปสั่งค่ายอื่นนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับผมแต่เท่าที่ดูใน Facebook ก็เกิดจากการที่ว่า แอดมินเพจ ไปคอมเมนต์อะไรบางอย่างทำให้ประชาชนที่เข้ามาอ่านแล้วไม่พอใจ แล้วก็ทำให้ ลูกค้าไม่ใช้แอป foodpanda เลย บางรายก็ไปสั่งค่ายอื่นนะครับโอ้ค่ายส่งอาหารเยอะแยะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับวันหนึ่งที่เมื่อก่อนผมวิ่งได้วัน300-400นะครับเดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้วัน100 ถึง 200 กว่าบาทนะครับ ยังไม่หักค่าน้ำมันนะครับ ยังย้ำนะครับยังไม่หักค่าน้ำมันยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ป่าซางนี้เงียบมากครับผมเงียบมาก ผมวิ่ง8 ชั่วโมงผมได้มา300 กว่าบาทวิ่ง4 ชั่วโมงได้กว่า100 ถึง 200 กว่าบาทครับ อย่างเมื่อคืนครับผมวิ่งงาน6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับไม่ได้สักอเลยนะครับไม่ได้สักอเลยครับ แถวนี้นะครับร้านค้าบางร้านเขาปิด ไม่รับนะครับผม ร้านเงียบมาก ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับผมเองก็ต้องคิดวางแผนนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปกับ ช่วงออเดอร์น้อยๆ นะครับรายได้ไม่พอกับรายจ่ายแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับว่าเราต้องทำยังไงดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปว่าผมต้องทำไงดีนะครับเราต้องสู้ครับผมแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับทุกอย่างมีทางออกนะครับ ทุกอย่างมีทางออกนะครับทุกคนสู้ๆนะครับผมเองก็สู้นะครับรายได้วันละ100 200นะครับ มาวิ่ง foodpanda ไม่ใช่ว่าจะรายได้ดีนะครับผมค่าน้ำมันก็เราเองนะครับค่าโทรศัพท์ก็เราเองนะครับค่ากินข้าวก็เราเองนะครับ แล้วก็ค่าซ่อมรถก็เราเองนะครับเราได้แค่รอบเหมานะครับ รอบเหมาที่ป่าซางนะครับผมเรท4อยู่ที่16 บาทนะครับ16 บาทนะครับคุณต้องวิ่ง กี่ออเดอร์ครับคุณถึงได้300 กว่าบาทค่าแรงขั้นต่ำแล้วคุณคิดว่าวันหนึ่งคุณจะได้เท่าหรือไม่ ผมบอกเลยนะครับไม่ถึงนะครับ อย่างเมื่อวานผมวิ่งได้ประมาณ8 อครับ บางวันวิ่งได้9 อนะครับนี่ครับอ่อนใจมากเลยครับ ผมก็ต้องสู้นะครับก็ต้องวิ่งต่อไปนะครับเพราะเรามีภาระนะครับผม ก็ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ